ทำอย่างไรจากเงิน 3,000 บาทเนี่ยไปสู่ 10 ล้านได้อย่างไร วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งบอกว่าฉันไม่มีเงินฉันยังไม่เก่งฉันยังไม่รวยมากพอฉันยังไม่ดีพอฉันยังไม่คู่ควรกับความสำเร็จคำพูดพวกนี้เป็นข้ออ้างสำหรับคนที่ไม่ต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครูเป็นคนหนึ่งนะที่ทำธุรกิจมา10 ปีเจ๊งธุรกิจมา10 อย่างแฟนที่คบกันมา12 ปีเสียชีวิตบ้านรถทรัพย์สินทุกอย่างถูกยึดหมดนะคะตอนนั้นชีวิตไม่เหลืออะไรเลยครูต้องย้ายกลับไปอยู่กับแม่ตัวเองตัวธัญเองเนี่ยเป็นเด็กที่เกิดตอน7 เดือนและช่วงที่ชีวิตตกต่ำที่สุดเนี่ยร่างกายตัวเองป่วยนะคะหมอบอกว่าเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็เนื้อตัวเนี่ยเป็นสะเก็ดเงินผิวเนี่ยลอกเป็นผื่นไปหมดเลย หน้าเนี่ยลอกเป็นขุยไปหมดเลย แล้วตัวเองไปบวชพอไปบวชปุ๊บไปเจอแม่ชีคนหนึ่งเขาก็แนะนำให้ใช้น้ำมันมารุมพอไปใช้น้ำมันมารุมแล้วมันดีขึ้นเราไปไหนมาไหนก็มีแต่คนถามว่าไปทำอะไรมาดีขึ้นไปทำอะไรมาดีขึ้นเราก็เลยบอกว่าเราใช้น้ำมันมารุมนี่แหละดีขึ้น เฮ้ยเหรอซื้อที่ไหนอะไรยังไงคือเจอคำถามนี้เยอะมากเลยมันก็เลยเป็นประกายมันก็เลยเป็นการที่จุดไอเดียว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มต้นจากการขายน้ำมันมารุมนี่แหละนั่นน่ะคือจุดเริ่มต้นของเงิน 3,000 บาท ครูเดินไปบอกแม่ บอกว่าแม่หนูอยากทำธุรกิจ แม่บอกว่าอะไรรู้ปะแม่บอกว่าทำอะไรอ่ะบอกหนูจะขายของ แล้วแม่นะก็พูดบอกว่าแม่มีเงินอยู่ 3,000 บาทอ่ะ มีให้อยู่แค่ 3,000 บาทอ่ะ จะเอาปะ ท่านตอบกลับทันทีว่าเอาค่ะแม่หนูยืมเงินแม่ 3,000 บาทเช้าตลาดนัดหนึ่งกลางวันตลาดนัดหนึ่งเย็นตลาดนัดหนึ่ง แต่สรุปแล้วสุดท้ายรายรับไม่พอกับรายจ่ายแล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการตอนนั้นออนไลน์เริ่มมา ท่านก็เรียนรู้จากอาจารย์สมคิดพอท่านเรียนรู้วิธีการนวดหน้าท่านก็ลงมือทำมันทันทีเลยได้ไอเดียเห็นรถพิซซ่าฮัทขับผ่านนะคะเฮ้ยเขายังกล้าเสิร์ฟอาหารร้อนๆเลยอ่ะเฮ้ยงั้นเราก็เสิร์ฟความสวยถึงบ้านให้กับลูกค้าบ้างสิท่านก็เริ่มต้นจากการที่เสิร์ฟความสวยให้ลูกค้าถึงที่บ้านพอท่านเสิร์ฟความสวยให้ลูกค้าถึงที่บ้านแต่ท่านเสิร์ฟแบบ VIP Premium จุดสำคัญท่านเรียนรู้การสร้างแบรนด์มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านรู้เลยว่าเฮ้ยกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครท่านปักหมุดไปเลยว่ากลุ่มเป้าหมายของท่านเป็นใครท่านให้บริการลูกค้าแบบนั้นลูกค้าตลาดล่างลูกค้าตลาดกลางลูกค้าตลาดบนท่านก็ยกเตียง Delivery ไปหาลูกค้าถึงที่บ้านเริ่มต้นจากการที่โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวพอเริ่มโพสต์ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็มีการแจ้งไลน์บอกลูกค้าว่าพี่วันนี้หนูมีบริการแบบนี้แบบนี้นะลูกค้า เริ่มที่จะติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็มีการบอกปากต่อปากปรากฏว่า15วันแรกธัญสร้างรายรับได้หลักแสนจากการนวดหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่บอกว่าฉันไม่มีเงิน นั่นมันคือข้ออ้างของคนที่ไม่อยากประสบความสำเร็จถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ การที่ไม่มีเงินในการลงทุนมันไม่ใช่อุปสรรค กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์